สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆเด้อ
<laughs>
<laughs> มื้อนี้น้องบอมกะเกี่ยมมายุมายะอยู่เนาะฟดหูเนาะทุกคนมื้อนี้เพราะว่านี่มีธงกระเป๋าแล้วทุกคน
นี่เนาะ
มื้อนี้พวกเฮามื้อนี้บอมสิขึ้นไปที่เวียงจันทน์เนาะทุกคนจะขึ้นไปหาพี่จ๋าไปขึ้นไปหาพี่จ๊ะจ๋าสาวลาวเนาะเพราะว่าบอมจะได้ไปไปอันไปหยังก็อยู่
ไปซื้อฟอร์มจะไปสอบเสังมหาลัย
อยู่ไปเวียงไปเวียงยังยังบ่
<laughs> จะไปก็ยังบ่ฮู้ว่าจะไปเอ็ดเด้อ
เอาอยู่ไปซื้อฟอร์มสอบเสังเข้าวิทยาลัยเนาะทุกคนเฮากันเลยว่าสิไปกับพี่สายที่จริงน้องบอมส่งเอกสารไปให้เอื้อยแล้วว่าสิให้เอื้อยซื้อฟอร์มให้แต่ว่าทางโรงเรียนเพิ่นบ่ให้เนาะ เพิ่นว่าให้คนที่จะไปเส่งไปซื้อโดยตรงเนาะก็เลยว่าน้องยู่กับน้องบอมก็เลยว่าให้น้องบอมไปเนาะน้องยู่ว่าน้องยู่หันอยู่เหือนเนาะ
ให้น้องบอมเป็นตัวแทนไป
น้องบอม แม่นแต่ว่าวันนี้เสียจากได้ไปสองคนได้สลับกันวันนี้
ให้น้องบอมไปแปลงโสมอยู่ห้องน้ำเนาะแล้วกลับมาเป็นน้องยูอีกครั้ง เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีขั้นตอนของน้องบอมว่าสิเป็นจังไดทุกคนบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะ
จะ แม่น ที่เราไปมื้อนี้เราก็จะไปด้วยมอเตอร์ไซค์เนาะทุกคนจะไปด้วยมอเตอร์ไซค์ไปกับพี่ชายเนาะนี่พี่ชายก็จะอยู่หั่นเนาะ
อืม กำลังถือเครื่อง
กำลังถือเกิบเนาะนี่ส่วนน้องบอมก็เปทงกระเป๋าไปเรียบร้อยเนาะน้องบอมจะขี่รถ
เอ่อจะประมาณจักกี่ลักก็ไปแต่พี่ไปเวียงจันทน์
แม่พอประมาณจักลักก็พอแต่บ้านเราไปเวียง สองร้อยแปดสิบ
วันนั้นว่าแต่ละคนห้าสิบเจ็ดหลักร้อย
น้องบอมเว้านำ เอฟ ซี แต่ละคนบางบางเทื่อก็ว่าว่าอันร้อยแปดสิบลักร้อยห้าสิบลักมันที่จริงเป็นสองร้อยแปดสิบลัก <laughs> ต้องขอโทษหลายๆด้วยที่ว่าผิด <laughs> เดี๋ยวเราก็สิขี่รถไปนำพี่สายเนาะรอติดตามเบิ่งพวกเราเด้อว่าพวกเราอ่าจะไปเป็นจังใดแด่
ด้วยมอเตอร์ไซค์เนาะเพิ่นจะเอาคันนี้เนาะไปเนาะทุกคนนี่
<laughs> แม่น เป็นเป็นครั้งแรกเนาะที่ขี่มอเตอร์น้องบอมขี่มอเตอร์ไซค์ไปเวียงจันทน์
ขี่ขี่น้อง แม่นว่าน้องบอมน้องบอมเป็นครั้งแรกว่า
ฮะ
ห้องน้องน้องยูจะเป็นครั้งที่สองไปซื้อรถคันนี้เลยเนาะทุกคนไปซื้อรถคันนี้นำพ่อตอน
ไปแต่ละเทื่อก็ไปนำญาติ
ตอนปะมาซื้อตอนมา
ไปแต่ละเทื่อน้องบอมก็ไปนำญาติพี่น้องไปแบบเพิ่นมีรถใหญ่แล้วไปนำเพิ่นเพิ่นส่วนไปก็ไปนำเพิ่นเนาะแต่ละเทื่อสุดนี้จะเอารถจักรไปเป็นครั้งแรกที่น้องบอมขี่รถจักรกับพี่สายแล้วก็เป็นครั้งที่สองเออเป็นครั้งหนึ่งที่น้องบอมไปเป็นครั้งแรกที่น้องบอมเดินทางกับพี่สายเป็นครั้งแรกเลยทุกคนเพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกมันนะ
ขี่มา เนี่ย เอ้ยห้าหนึ่งหกแม่น้องยูไปเนาะแม่นแม่นแม่น
แม่น เป็นครั้งแรกที่เดินทางกับพี่สายจะโดนด่าไหมเรา
พอน้องบอมมายึกมายักนะคะถึกด่าตลอด <laughs> เดี๋ยวเราก็สิไป
เดี๋ยวเราก็สิไปเอ้า
เอ้า โมเมนต์ทำไปเนาะเฮ้ยเจ้ากองว่าไป
เดี๋ยวเราก็สิไปเดินทางกันเลยเนาะทุกคนเดี๋ยว
ออกเดินทางไปกันเลย
แม่
ไป เดี๋ยวน้องบอมออกไปเนาะทุกคน
นี่เนาะทุกคนนี่ก็คือน้องยู่เนาะที่แบบ
สบายดีทุกคน
ยังนุ่งเสื้อสุดนอนอยู่เนาะ <laughs> ตื่นมาแล้วเกียมเครื่องให้น้องบอม
แม่นซะว่าเฮาเกียมเครื่องให้น้องบอมเนาะ ตื่นมาก็นึ่งข้าวข้าเป็ดอ่าเอาเอาผักเอามีเอาหน่อให้น้องบอมทุกอย่างเนาะเลยว่าให้น้องบอมไปน้องยู่ก็เลยว่าบ่ได้เอ็ดเดือนเนาะอือ
แม่น อืมได้
แต่งตัวบ่ทันเนาะทุกคนว่าสิเกาะท้ายรถเพิ่นไปเพิ่นก็บ่ไปดอก
<laughs> ขี่กระต้าซะบ่เฮอเกาะท้ายรถมันรถสิยกล้อ
เดินทางปลอดภัยทางอ้ายทางน้องเด้อ
ขอบใจเด้อ นี่เนาะส่วนพ่อกี้กับแม่อ่ำกะขัวเป็ดอยู่พุ่นเนาะ
อันนี้ก็คือตัวเอี้ยนที่เราซื้อมายกโซ่ดูโอ้ตัวเอี้ยนกับคนนี่คือกันเลย <laughs> ว้า
เอาทุ่งยางมา
นี่ก็เออสิเป็นนอมักเอิก
เอาทุ่งยางเอาทุ่งยางทุ่งยาง
มักเอิกแล้วก็มักมัก
ทุกอย่างมาได้เสีย
ทุ่งยางน่ะอยู่ข้างใน
หุ่ง อันนี้คือเป็ดที่เราครัว
อยู่เฮือนคุณนะ
เยื่องเฮือนอันนี้เป็ดที่อ่าอีเม่ครัวไว้ให้พี่สายกับน้องบอมไปอยู่น้ำพี่จ่าพอไม่ได้ซื้ออะไรกินก็จะปิ้งเป็ดทำอาหารกิน ไปแล้วขนาดว่าไปซื้อฟอร์มยังเป็ดตัวหนึ่งไปแล้ว
ถ้าไปอยู่เป็ดร้อยตัวก็ไม่คงมาอยู่แล้ว
หายบอมเงียบอย่างจัดปะ
<laughs> ตอนนี้สิออกเดินทางไปแล้วเนาะ พาน้องบอมไป
ลำบากของเฮาเฮง
<laughs> ตอนนี้ฟ้าก็ครึ้มมาขนาดเลยเลย
ว่าจะตกรับทาง
อัน เสื้อกันฝนเอาแล้ว
เอาแล้วอยู่ท้องกระเป๋าคันนี้ละ
อืม
ของเอื้อยอันตัว
เต็มบ่ เป่ามึง
เต็ม
จะสิซื้อเครื่องเศร้าเอ้ย <laughs> แต่ว่าอยากเอากระเป๋าซะไป
มันเวียกใช่ไหม
เต็มว่ากระเป๋าหนู
เออเสื้อของคน
คือว่าบ่บ่ซ้อนทางหน้า
เอามาใส่ทางหน้านี่เป้กระเป๋ากูนี่
<laughs> สลาดเอาห้องกระเป๋าหนักๆเสืองนะ
มันจ้าเองอยู่ จ้า
<laughs>
จ้าเดียว
ไปแล้ว อ่ายัง อย่าลืมได้ห้อง โอ้บ่ได้เรื่อง เอา
ตอนนี้เราก็มาใส่น้ำมันเนาะเพราะว่าเดินทางต้องใส่ด้วยน้ำมัน บ่ใส่น้ำมันคงจะบ่ถึง ว้าทุกคนฝน ฟ้าสิบ่ตกลัดทางว่าบัดนี้ ครึ้มขนาดเนาะเมื่อกี้ยังบ่ขึ้นบ่ครึ้มปะนะประมาณนี้ เดินทางกันต่อเลย ตอนนี้เราก็มาซื้อผ้าอัดปากเนาะเพราะว่าบ่มีผ้าอัดปากเดินทางบ่ได้เนาะ เดี๋ยวน้องบอมขอใส่ผ้าอัดปากก่อนเด้อ ใส่ไปที่เรียบร้อยนะคะทุกคนนี่เราต้องมีพร้อมทุกอย่างเราจะเดินทางไป ต้องสาดเนาะ นะทุกคน จะได้เอาบัตรไปกวดก่อนเนาะเพื่อจะข้ามผ่านด่านไปแต่ละด่านเนาะ เราก็จะเอาบัตรไปกวดแต่ละด่านแต่ละด่านไป ก่อนสิฮอดเวียงจันทน์ ในที่สุดแดดก็ออกเนาะ คิดว่าฝนสิตกห่ำแล้วฝนบ่ตกเนาะ ป้าน้ำหมอก มากเลย ตอนนี้เป็นเวลาตอนแปดโมงแล้วทุกคนน้ำหมอกยังหลายขนาด ทางอันตรายมากเลย ดูท่าดูท่าน้องออกจาก ตอนนี้เราก็ ออกมาฮอดออกมา อะไรแล้วเนาะกำลังสิมุ่งหน้าไปเวียงจันทน์ทุกคน จะไม่ได้ถ่ายแล้วเพราะว่า รถอาจมัน เลยว่าสิบสอง ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่เวียงจันทน์ เดี๋ยวบางเทื่อกะไปฮอดเวียงจันทน์ก็สิถ่ายบางเทื่อก็บ่ถ่ายเนาะเพราะว่ายันยันกลัว <laughs> บางเทื่อก็สิไปฮอดเอ้ยจาก็จึงถ่ายเลยเนาะ ติดตามมึงเด้อ ในที่สุดเราก็ฮอดเวียงจันทน์เนาะทุกคน แต่ยังบ่ฮอดห้องของเอ้ยจ๋าเนาะ ฮอดห้อง ใกล้สิฮอดแล้วว่ะ
ฮะ
ใกล้สิฮอดแล้วว่ะ
แต่ที่ฮอดแล้วฮอด อย่านะ ฮอดนครหลวงแล้วก็ตัวนครหลวง
เจ้าว่าฮอดเทิงแล้วว่ะห้องเอ้ยจ๋านี่
ฮะ
ฮอดเทิงแล้วว่ะ
โอ้กาย
<laughs> ฮอดนครหลวงเวียงจันทน์แล้ว
ฮอดนครหลวงแล้ว
ฮอดแล้วนี่คือวงเวียนทุกคน เราจะไปเวียนไหนวันนี้งงเลย ห้องเอยจ่าอยู่เวียนนี่เออจื้อไว้มาสุดหน้านะจื้อไว้ <laughs> ตอนนี้รถติดไฟแดง รอก่อนอีกนิดหนึ่งก็จะถึงห้องพี่จาแล้ว <laughs> นิดหนึ่งตลอดตลอดเนาะบึดเดียวตลอดทางอย่างบ่ฮอดป่านนี้ ติดไฟแดงอีกรอบ อ่า สองรอบแล้ว สองรอบแล้วนะทุกคน เข้ามาแล้วนะคะทุกคนกำลังสิฮอดห้องเอ้ยจ่าแล้วเนาะกำลังสิฮอดแล้วแต่ว่ามันเดี๋ยวเลยปะข้างในอ้าวอ้าวคุ้นๆเนาะ <laughs> เอ้ยคือตัวเคยมาใช่โอ้ไม่ถึงแล้วโอ้น่าจะเป็นห้องนี้โอเคเนาะทุกคนตอนนี้น้องบอมก็มาฮอดห้องจะจ่าสาวเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่
สวัสดีทุกคน
อันนี้คือพี่สาวของน้องบอมเนาะกับน้องยูแล้วก็ของพี่พีเพิ่นเป็นลูกสาวกกของแม่อาบเนาะทุกคนที่ทุกคนถามว่าเอื้อยจาเพิ่นเป็นไผและทำไมถึงเห็นอยู่ในคลิปน้องแฝดตลอดทำไมน้องแฝดถึงคลิปลงคลิปที่ช่องเขาตลอดแบบนี้เนาะเพิ่นเป็นพี่สาวของบอมกับยูแท้ๆนะทุกคน
โดย แม่น โดย
ฝากไปติดตามช่องเพิ่นเด้อชื่อว่าจะว่า
จะจ่าสาวลาว <laughs> มีลาประจำ <laughs> ถ้าแม่ถ้าประจำน้องแฟนอ่ามาพบกับน้องน้องบอมน้องยูถ้าจะจำของจะจ่านะจ๊ะจ่าสาวลาว
<laughs> ถ้าประจำน้องแฝดยังจื้อได้ นั่งอยู่ ต้องมีตบมือแล้วก็แบเอาเนาะ
<laughs> บ่เลยเด้อ
แม่นการเดินทางของบอมกับอายก็เป็นครั้งแรกเนาะแล้วก็มาห้องของจ่าจาก็เป็นครั้งแรก แล้วก็บอมกับเอยจาก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าสิพากันไปไสแด่มื้อนี้
ตอน โดย ตอนสงกรานต์เนาะช่วงสงกรานต์แม่นน้องยูเนาะทุกคนเนาะที่มา
แม่น
ที่มาเวียงจันทน์เนาะแต่ว่ามื้อนี้แม่นน้องบอมมามาเนาะแล้วจ้าจ๋าก็รับภารกิจหนักเนาะทุกคนเนาะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเรารอติดตามคลิปเนาะว่าจ้าจ๋าสิพาน้องบอมไปใส่ได้เนาะแต่ว่าคาดน้องยูน้องยูไม่ได้หยัง
น้องยูจะบ่ได้มาเพราะว่าลากสามมาบ่ได้
โดยตำรวจเป่า
ก็เลยว่า <laughs> แต่
<laughs> แล้วก็
มีหลายด้านอยู่ใดแต่เราเดินทางมานี่มีหลายด้านอยู่ใด
ห่วยไปกักตัวกันติละสิบสี่มื้อ
บ่ <laughs> สิบสี่นาทีซ่า
ห่วยได้กักตัวกันเนาะสิบสี่มื้อเนาะ
บะอันผ่านมาแต่ละด้านเพิ่นก็กวดบัตรซักยาของเราเนาะก็จึงมาถึงมาถึงเวียงจันทน์ได้
อืม เนาะ อืม
เข้มงวดที่สุดแม่นก่อนออกมาบ้านเราหั้นแหละเพิ่นถามทุกอย่างถามซอทุกอย่างสิไปไสไปเฮ็ดหยังไปหยังไปหยังอันนี้หลายอย่างเพิ่นถาม
อืม
จึงผ่านมาได้แล้วก็มาด่านอยู่แถวด่าน สามสี่ ด่านเพิ่นก็ถามน้อยเดียว
อืม
เนาะทุกคนบอมกับจ้าจาก็สิขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าพวกเรายังบ่ได้กินข้าวสวย <laughs> ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องบอมกับน้องจ้าจ๋าเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อและฝากทุกคนรอติดตามชมเบิ่งเนาะว่าพวกเราสิมาว่าบอมมาหาจ๊ะจ๋าเฮ็ดหยังแล้วก็ว่า
และจะจ๋าสิได้รับภารกิจอย่างเดียวเนาะทุกคนเนาะ
แม่นแล้วก็พวกเราสิเฮ็ดคลิปนำกันแบบจั่งใดแด่ก็ฝากทุกค่ะทุกคนติดตามเบิ่งเนาะ เดี๋ยวน้องบอมก็สิขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์
กดไลค์
กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองช่องเนาะมื้อนี้มีมื้อนี้จะมีสองช่องแม่น
มีซองตาจ่าสาวๆนำเนาะทุกคนเนาะ
กับช่องน้องแฝดเนาะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เด้อบ๊ายบาย